เนื่องด้วย ความมันของรักที่บ่งบอกถึงอายุความเก่า ทองที่บ่งบอกถึงอายุความเก่าเลยว่าโหนี่มันเก่าจริงอายุเป็น100 ปีนะ และค่าฝุ่นเนี่ยขี้ยุงไข่ยุงที่ขึ้นองค์พระเนี่ย นะ บ่งบอกถึงความเก่าอีก จะแหวกแนวไปเลยคำว่าเส้นด้ายเนี่ยคือไม่มีในพระสมเด็จพระระฆังมีเฉพาะบางขุนพรหมเท่านั้นเป็นพระพิมพ์ใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาในเฉพาะพระเนื้อบางขุนพรหม นะครับ ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์นี้มีพระเป็นพระที่มีความเดิมและเป็นพระที่ถูกใจผมมากผมเป็นคนที่ชอบพระที่มีรักมีทองมากนะ โดยเฉพาะพระที่ มีความสวยอย่างเช่นองค์นี้ กราบสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจของน้าอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหเป็นพระองค์นี้ที่ผมนำให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูเป็นองค์ที่ผมถูกใจหนึ่งองค์ครับเป็นพระสมเด็จ ที่ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินสยามครับสมเด็จพระบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายนะองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่มีการลงรักลงทองแต่โบราณนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมถูกใจอีกหนึ่งองค์นะครับผมเลยนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาพิมพ์ทรงไปพร้อมเพรียงกับผมก็วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้พิมพ์ทรงพอสังเขปนะครับกับพระที่ ผมถูกใจมากๆหนึ่งองค์องค์นี้ บางท่านบอกว่าตั้งแต่อดีตเนี่ยผมได้ยินเรื่องพระการลงรักลงทอง เฉพาะองค์พระเนี่ยที่ว่ามีการลงรักลงทองเนี่ยเฉพาะตรงด้านองค์พระเนี่ยส่วนองค์พระเนี่ย จะเห็นได้ว่าในหนังสือเนี่ยผ่านตาผมไม่เกิน10 องค์ ก็ค่อนข้างที่จะหายากแต่ว่าผมเห็นมาที่ผ่านตามาเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน20 องค์ที่มีการลงรักลงทองในพระช่วงตัวพระเนี่ย ถามผู้อาวุโสแห่งวงการพระเครื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยท่านได้บอกว่า พระที่มีการลงรักลงทองที่องค์พระแบบเนี้ย ที่ไม่ลงทั้งองค์ที่มีการลงรักลงทองแบบเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นพระคะแนนหรือเป็นพระนับ เนื่องด้วยอะไรไหมครับ อาจจะทำไปกดไป 1,000 องค์แล้ว มีองค์นี้มาขั้น1 องค์ให้เรียกว่าเป็น ท่านได้ทำครบ 1,000 แล้ว อาจจะกดไป 1,000 ก็ทำองค์ที่2ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมีการลงรักปิดทองเงี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นพระนับหรือพระคะแนนนั่นเองนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าอันนี้คือทำไป 2,000 องค์แล้วนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายแล้วก็มีการลงรักลงทองเห็นไหมครับ รักทองนี่โหถ้าเป็นสายเครื่องรางถ้าเห็นแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่า เอาแล้วกันน่ะหยิบมาส่องแล้ววางไม่ลงแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นสายเครื่องรางเนี่ย วางไม่ลงแน่นอนเนื่องด้วย ความมันของรักที่บ่งบอกถึงอายุความเก่าทองที่บ่งบอกถึงอายุความเก่าเลยว่าโหนี่มันเก่าจริงอายุเป็น100 ปีนะ และค่าฝุ่นเนี่ยขี้ยุงไข่ยุงที่ขึ้นองค์พระเนี่ย นะ บ่งบอกถึงความเก่าอีกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามีการลงรักลงทองแล้วก็ไปบรรจุกุนะครับจะเห็นได้ว่าฝุ่นที่มันขึ้นมาปกคลุมเนื้อรักเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็เยอะฝุ่นที่มันขึ้นปกคลุมตรงทองเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาเหมือนกันเห็นไหม เขาจะมีการลงทองเฉพาะตัวพระแล้วก็ถึงด้านฐานพวกพิมพ์ฐานแซมหนังสือฐานคู่หนังสือผมเห็นหลายองค์นะเห็นมีหลายองค์เหมือนกันที่มีการลงรักแบบนี้แต่ว่าหาน้อยไม่ใช่ว่าหลายองค์ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นร้อยองค์นะครับ หลายๆองค์คือ หลัก10องค์ คือเห็นในหนังสือเนี่ยผมว่าโดยรวมแล้วไม่น่าจะเกิน10องค์ด้วยซ้ำนะครับผมว่ามีหลักหน่วยหลัก10อ่ะไม่เกินได้หลัก10องค์เนี่ยนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ดูแล้ว ซึ้งอ่ะดูแล้วมันอ่ะนะฮะ เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาพิมพ์ทรงพร้อมกับผม เส้นด้ายคืออะไรเห็นไหม แขนเรียวเล็กนะครับอันนี้มีการทิ้งแขนอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ มีการทิ้งแขนเลยตรงมาแล้วมีการทิ้งแขนเห็นไหมทิ้งแขนตรงนี้เหมือนพิมพ์ใหญ่ ฐานด้านล่างตัน เส้นด้ายคือเนี่ยเส้นแซมที่ฐานเนี่ยเป็นบางๆเหมือนเข็มเลยเนี่ยเส้นด้ายเนี่ยบางๆเหมือนเข็มพิ้วๆบางๆเหมือนเข็มไป เข่าก็บางๆเห็นไหมหัวเข่ามาอยู่นี่แต่เข่าอ่ะ เข่าหรือขาเนี่ยบางพิ้วเลยบางพิ้วเลยไหมขาเนี่ย แล้วก็มีฝุ่นความเก่าเนี่ยของในคราบกุ บ่งบอกถึงอายุพระแล้วก็ความสวยของพระความเดิมของพระองค์นี้เดิม 100% เลย นะครับ เพื่อนๆพยายามดูพระเนี่ยพยายามพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังดูหลายๆหลายๆด้านดูแล้วให้เข้าใจด้วยตนเองว่าอ๋ออย่างนี้มันแท้ดูง่ายเห็นไหม เห็นเลยนี่ขี้กุเห็นไหมขี้กุ นะขี้กุ มีขี้กุติดเล็กน้อย อันนี้เข้าใจว่าเป็นพระที่ตกกุขึ้นมาก่อนพ.ศ. 2500หรือบางคนเรียกว่ากุเก่า นะ เห็นไหมด้านหลังปึกปักมากเลยเนื้อหาจัดมากจัดจริงๆ เห็นไหมครับมีการยุบตัวด้วย จัดมากๆนะครับ นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งเห็นไหมเห็นปะ คือพระเนี่ยเขาจะไม่ตรงทีเดียวมีการ slope การ curve หน่อยเหมือนกับขนมปังเลยเห็นไหม แต่แบบไม่ตัดตรงอ่ะไม่ใช่ตัดแบบพระสมัยใหม่มีการ curve ทำให้เราพิจารณาพวกเนี้ย สามารถเป็นองค์ประกอบการดู เก๊แท้โดยรวมได้แล้วก็เราก็ต้องหยิบยกสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาควบคู่กับตัวเราให้เกิดมีความ ชำนาญการดูพระเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพยายามดูพระเนี่ย อันนี้มีความเดิมนะพระไม่มีฝนทั้งด้านเลยเห็นไหมด้านบนด้านข้างอันนี้คือเดิมเห็นไหมด้านข้างก็ไม่มีฝน ด้านล่างก็ไม่มีฝนเห็นไหมเดิมๆหมดเดิมทุกด้านคือเล่นพระเนี่ย เพื่อนๆต้องดูนะ ดูทุกด้านนะดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ พระมีการฝนน่ะฝนสมัยก่อนเนี่ยคือโบราณเนี่ยเขาไม่คือเขาทำ เขาเรียกว่าอะไรทำกรอบมาเนี่ยมีแค่ไซส์สองไซส์ไม่มีเยอะแยะเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ ช่างเนี่ยเวลาเลี่ยมไม่เข้ากรอบเนี่ยเขาก็จะไปแต่งตะไบให้พยายามให้มันพอดีกรอบแล้วก็อัดเข้าไปใส่เทียนลงไปให้อัดเข้าไปพอดีพระแล้วก็เลี่ยมปิดเข้าไป นะ แต่ปัจจุบันเนี้ยโหคนได้พระแต่ละองค์ก็จะหวงแหนกันอันนี้ด้านนี้จะหนากว่าเห็นไหมด้านนี้จะบางกว่าแต่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญหลักแต่ผมจะบอกว่า คือพระที่อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่า อย่างนี้คือโดยรวมอย่างเงี้ยคือมันเป็นความธรรมชาติของพระ ว่า อ๋ออย่างนี้คือเป็นความธรรมชาตินะความเดิมนะพยายามดูฝุ่นความเก่าขี้ยุงไข่ยุงคราบความเก่า คราบกุมีไหมดูเนี่ยพวกฝุ่นพวกเนี้ยฝุ่นพวกเนี้ยเกาะอายุต้องมีเป็นร้อยๆปีไหมต้องดูฝุ่นยังไงอะไรเงี้ยต้องดูสนิมกระป๋องมีไหมเขาอาจจะขึ้นมาแล้วไปวางอยู่ในกระป๋องนู่นกระป๋องนี้กระป๋องนั้นหรือเปล่าดูว่ามีสนิมกระป๋องหรือเปล่าก็พยายามดูพยายามศึกษาดูทุกๆอย่างดูในทุกๆแง่มุมดูในทุกๆรูปแบบที่เพื่อนๆที่สามารถที่ดูได้พยายามพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังแต่ดูเก๊แท้เนี่ยต้องให้ได้ก่อนพิมพ์ทรงสำคัญที่สุด และ2คือล่วงเลยลงมาเป็นเนื้อหามวลสาร แล้วก็ไปว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งคือความสวยดู3อย่างนี้ได้นะเพื่อนๆไม่มีแพ้แน่นอนผมบอกให้ฟัง3อย่างนี้ถ้าดูได้ไม่มีแพ้แน่นอนนะครับ1คือ ดูพิมพ์ทรงให้ถูกต้อง2คือเนื้อหาความเก่า3คือดูแยกแยะความเดิมความสวยให้ได้ไม่มีแพ้ใครแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอก ดูเนี่ยเกรดเนี่ยเรียวเล็กทะลุไปยันจดซุ้มเลยและซุ้มเนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยก็เห็นไหมครับก็เล็กเรียวเล็กมากเห็นไหมเส้นด้ายเห็นไหมเรียวเล็กมาก จะแหวกแนวไปเลยคำว่าเส้นด้ายเนี่ยคือไม่มีในพระสมเด็จพระระฆังมีเฉพาะบางพรมเท่านั้นเป็นพระพิมพ์ใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาในเฉพาะพระเนื้อบางพรม นะครับ ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์นี้มีพระเป็นพระที่มีความเดิมและเป็นพระที่ถูกใจผมมากผมเป็นคนที่ชอบพระที่มีรักมีทองมากนะ โดยเฉพาะพระที่ มีความสวยอย่างเช่นองค์นี้ นะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า พระที่มีความเดิมเนี่ย สามารถที่จะเป็นเก็บแนวทางนี้สามารถที่จะ มีมูลค่าเพิ่มได้ในโลกอนาคต ถ้าเพื่อนๆคือมี10องค์อ่ะไม่เท่ากับมีสวย1องค์เพราะมีสวย1องค์อ่ะสามารถที่จะ มีมูลค่าเพิ่มในโลกอนาคตได้แต่ถ้าเพื่อนๆเก็บไม่สวยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะคิดถึงเราใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆเก็บของที่มันมีความสวยเนี่ยรับประกันได้ว่ามีคนอยากจะคิดถึงเพื่อนแน่นอนเพราะคนอยากจะตามหาเจ้าของว่าพระองค์นี้ของใครวะพระองค์นี้สวยจริงอยู่กับใครวะพระองค์นี้เดิมจริงอยู่กับใครวะมีคนตามหาแน่นอน เพราะเนื่องด้วยความสวยนั่นเอง ผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ชอบ พระที่มีความสวย ยอมซื้อแพงวันเดียวพระสวยแพงแค่วันเดียวครับวันแรกที่เราซื้อ ต่อไปเนี่ยในโลกอนาคตเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพระที่มีการเพิ่มมูลค่าแน่นอน ผมจะบอกเพื่อนๆทุกคนหรือจะบอกคนที่ผมรู้จักว่าพยายามเล่นพระเนี่ยเล่นที่1คือแท้ดูง่าย2คือ2สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นคือ2ต้องมีความสวยและเดิม แค่2อย่างนี้อนาคตก็ชนะแล้วนะครับถ้าเราดูได้ ก็วันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นวันที่แสนดีสำหรับผมนะที่ได้นำพระ เส้นด้ายเนี่ยองค์ลงรักลงทองโบราณหรือพระคะแนนหรือพระนับเนี่ย มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกับผม แล้วก็ได้ศึกษา ไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ แล้วก็พระที่ผมบอกเนี่ยสำคัญนะการอุดซ่อมถ้าเพื่อนๆดูไม่เป็นก็ไปเอ็กซเรย์ร้านที่ร้านได้แต่ถ้าดูเป็นก็ดูไปพยายามมีพระอยู่กับตนเนี่ยพยายามดูหลายๆหลายๆอย่างพยายามดูหลายๆพลิกซ้ายพลิกขวาตะเกียงซ้ายตะแคงขวาดูหน้าดูหลังกลับหัวดูอย่างเงี้ยกลับหัวดูด้วยเนี่ยดูเห็นไหมดูซ่อมไม่ซ่อมดูกลับหัวดูมีซ่อมไหมดูไล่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 ดูไล่ดูอย่างละครึ่งทีละชั้นทีชั้นทีชั้นเอากล้องไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาดูนะครับถ้าเป็นพระนี่มีความเดิมเนี่ยมันจะ เนื้อหาผิวพรรณเนี่ยเขาจะ balance กันส่วนที่มีซ่อมเนี่ยมันจะแวบแรกเราจะเห็นเลยว่าอ๋อพระองค์เนี้ย ดูแล้วเนื้อหาไม่มีความเดิม นะครับทำให้พิจารณาแล้วพิจารณาเข้าใจว่าเอ้ยอย่างนี้นะเนื้อหาไม่มีความเดิมนะ พิจารณาดูแล้วว่าก็เข้าใจได้ว่าอย่างเงี้ย ไม่เดิมอย่างเงี้ยเดิมไม่เดิม เราต้องไล่ดูให้ละเอียดนะครับเพราะว่าเงินเราแท้ นะเราจะซื้อพระที่มันมีความสวยก็ยอมซื้อแพงหน่อยพระเล่นกัน5 ล้านยอมซื้อเลย6-7 ล้านซื้อไปเลย ผมแนะนำเลยซื้อไปเลยซื้อแพงๆไปเลย ซื้อดีๆแพงๆมีแต่เพิ่มมูลค่าในโลกอนาคต ยอมแพงวันแรกวันเดียวที่เราซื้อนะครับกั้นใจซื้อไปเลยเชื่อผม ผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่อยากจะสะสมพระเครื่องนะต้องเล่นที่พระที่มันสวยเดิม ไม่สวยก็ต้องขอให้พระเดิมไว้ก่อน นะ จะเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้ผมเน้นย้ำเลยนะครับ แล้วก็ ฝากเตือนภัยเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะคนที่ ทำเพจปลอมนะครับ ผมได้มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วคือเอาเพจชื่อรูปหน้าผมอะไปสร้างพระใหม่ทำเพจปลอมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ฝากเตือนภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ไปหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้คือพระใหม่บางครั้งเนี่ยราคาเขาถีบไปค่อนข้างที่จะไกลแสนไกลแล้วแต่ก็ยังไปโอนเงินให้เขาในราคาที่ ราคาใบจองอยู่ คือผมก็เห็นใจนะครับหลายๆท่านนะครับก็เห็นใจว่าคือได้ท่านได้โดนโกงก็คิดว่าเพจ อ้วนลอยฟ้าเนี่ยเป็นเพจที่น่าเชื่อถือได้ก็จริงอยู่ครับแต่ผมไม่เคยรับจองพระใหม่ใดทั้งสิ้นต้องบอกนะผมไม่เคยสร้างพระใหม่ไม่เคย จองพระใหม่นะครับ ไม่เคยทำนะครับว่าเปิดจองพระใหม่อะไรไม่เคยแบบว่าไปอะไรอย่างนั้น โดยเฉพาะหลวงปู่หลวงพ่อต่างบางหลวงพ่อบางองค์ผมยังไม่รู้จักเลย นะครับ ก็ฝากเตือนภัยเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ดูชมไลฟ์นี้ก็ไปบอกกันต่อด้วยนะครับว่าทางอ้วนลอยฟ้านะเขาไม่เคยเปิดจองพระใหม่นะไม่เคยเล่นพระใหม่ไม่เคยอะไรนะครับเห็นใจทุกคนนะครับแต่ผมก็ได้แจ้งความ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่มาปลอมเพจผมนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นวันมหามงคลสำหรับผมอีกหนึ่งวันที่ผมได้นำพระเอาพิมพ์เอาเส้นด้ายหรือพระนับหรือพระคะแนนเนี่ยที่มีการลงรักลงทองและเป็นพระที่มันมากๆและเป็นพระที่มีความเดิมมากๆมาให้เพื่อนๆกับผมได้ศึกษาพร้อมเพียงเป็นพร้อมเพรียงกันผมจะพยายามขึ้นภาพสไลด์องค์นี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าความสวยงามของพระองค์นี้เป็นไฉนเป็นยังไงนะครับก็ ฝากเพื่อนๆ FC แฟนเพจทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนที่มีพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องนะครับ ก็สามารถที่จะนำพระเครื่องมาให้ผมเช่าบูชาได้ผมมีค่าแนะนำค่านำพา 20% ทุกท่านทุกคนนะครับร้านผมเนี่ยอยู่ตรงติดกับวงเวียนพระราม 5อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารเสน่ห์ปลายจวักนะครับ ฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์กลับรถมา ผ่านหน้ามหาลัยมาไม่เกิน300 เมตรจะเห็นป้ายร้านพระผมใหญ่ๆเป็นรูปผมอยู่ด้านหน้าเลยทำมืออย่างเงี้ยนะครับ และพบเจอกับผมได้นะครับอาทิตย์แรกของเดือนและที่3ของเดือนนะครับตรวจเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับแล้วเราพบเจอกันนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระรังสีและคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์ ให้เพื่อนๆทุกท่านไปไหนขอเจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมกราบสวัสดีนะครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่เพจของผมหรือช่องทางผมต่างๆที่ขึ้นหน้าจอนี้ด้วยครับผมขอบคุณครับ